สวัสดีท่านคณะกรรมการประเมินวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ดิฉันนางสาวกรุณา ภูพิพัฒน์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ สังกัดโรงเรียนบ้านอุ่มจาน อำเภอกุสุมาลย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ดิฉันขอนำเสนอผลลัพธ์ผู้เรียนที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามวิดีทัศน์การสอน และที่เกิดขึ้นภายหลังการจัดกิจกรรมค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ได้ระบุไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ด้านความรู้ นักเรียนสามารถบอกคำในมาตรากอกาได้ นักเรียนสามารถเขียนคำที่เป็นคำในมาตรากอกาในใบงานได้ ด้านทักษะ นักเรียนสามารถอ่านคำในมาตรากอกา สามารถเขียนคำในมาตรากอกาได้ นักเรียนสามารถช่วยกันคิดหาคำมาตรากอกา และนำมาเขียนในใบงาน และสามารถอ่านคำที่อยู่ในใบงานได้ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ดิฉันขอนำเสนอผลลัพธ์ผู้เรียนตามตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 1 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ของครู ซึ่งสามารถวัดได้จากแบบประเมินผลการทำใบงานที่ 1 เรื่อง ค้นหาแม่กอกาจากตะกร้าบัตรคำ ใบงานที่ 2 เรื่อง ร่วมด้วยช่วยกันหาคำแม่กอกา ใบงานที่ 3 เรื่อง ฝึกย้ำคำแม่กอกา นักเรียนสามารถบอกคำในมาตรากอกาได้ จากการค้นหาบัตรคำแม่กอกา จากตะกร้าบัตรคำของครู และช่วยกันคิดหาคำแม่กอกาด้วยตนเองได้ นักเรียนสามารถอ่านคำแม่กอกาได้ สามารถเขียนคำมาตราแม่กอกาในใบงาน และอ่านคำที่อยู่ในใบงานของตนเองได้ แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นการสังเกตนักเรียนรายบุคคล ในระหว่างเรียน และในระหว่างการทำงาน นักเรียนผ่านการประเมินผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ระบุในแผนการจัดการเรียนรู้ทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 ภาพผลงานนักเรียนที่เกิดจากการที่นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมค้นหาแม่กอกาจากตะกร้าบัตรคำ ซึ่งเป็นกิจกรรมกลุ่ม โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มได้ออกไปค้นหาบัตรคำแม่กอกา จากตะกร้าบัตรคำของครู แล้วนำมาเขียนในใบงาน นักเรียนสามารถค้นหาคำที่เป็นคำแม่กอกา มาเขียนในใบงานได้อย่างถูกต้อง ภาพผลงานนักเรียนที่เกิดจากการที่นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกัน หาคำแม่กอกา ซึ่งเป็นกิจกรรมกลุ่ม โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ช่วยกันคิดหาคำแม่กอกาด้วยตนเอง และนำมาเขียนในใบงาน นักเรียนสามารถช่วยกันคิดหาคำแม่กอกา และนำมาเขียนในใบงานได้อย่างถูกต้อง ภาพผลงานนักเรียนที่เกิดจากงานที่ครูมอบหมายเป็นการบ้าน ซึ่งเป็นงานรายบุคคล ใบงานที่ 3 เรื่อง ฝึกย้ำคำแม่กอกา ซึ่งได้ให้นักเรียนหาคำแม่กอกาจำนวน 10 คำ แล้วนำคำแม่กอกามาแต่งเรื่องตามจินตนาการ ซึ่งผลงานที่เกิดขึ้นมีความเหมาะสมกับวัยของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนได้ทำผลงานทั้งในห้องเรียนและที่บ้าน ซึ่งคุ้มค่าและเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐาน ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน จากการที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมและใบงาน คือใบงานเรื่องค้นหาแม่กอกาจากตะกร้าบัตรคำ ใบงานเรื่องร่วมด้วยช่วยกัน หาคำแม่กอกา และใบงานฝึกย้ำคำแม่กอกานั้นนะคะ นักเรียนได้ใช้ทักษะทั้งการอ่าน การเขียน และการสื่อสารในการทำใบงาน นักเรียนได้ใช้อุปกรณ์การเรียนที่นักเรียนมี เช่น สีไม้ ทำผลงานของตนเองให้สวยงาม นักเรียนได้นำเสนอผลงานของตนเอง เพื่อให้ครูและเพื่อนๆ ช่วยตรวจสอบความถูกต้อง เป็นการสะท้อนผลการทำงานของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้ข้อผิดพลาด นักเรียนได้ฝึกอ่านคำแม่กอกาด้วยกันภายในกลุ่ม และอ่านคำแม่กอกาหน้าชั้นเรียนได้อย่างคล่องแคล่ว ตัวชี้วัดที่ 3 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน นักเรียนสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนได้ทำกิจกรรม มาคิดเชื่อมโยงไปถึงสิ่งอื่นได้ คือการที่นักเรียนสามารถนำคำแม่กอกาไปแต่งประโยค แล้วนำไปเสนอให้กับนักเรียนชั้นอื่น ๆ ในกิจกรรม รู้รักภาษาไทย ซึ่งเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า นักเรียนได้ช่วยกันคิดว่านักเรียนจะนำคำว่าอะไร แล้วเอาไปแต่งประโยคได้อย่างไร นักเรียนได้ฝึกการอ่าน การเขียน และรู้จักความหมายของคำไปด้วย นักเรียนยังสามารถคิดสร้างสรรค์ผลงาน โดยการนำคำแม่กอกา ไปแต่งเรื่องตามจินตนาการ ในการทำใบงานฝึกย้ำคำแม่กอกา นักเรียนได้ฝึกการคิดตามจินตนาการ และแต่งเป็นเรื่องราวออกมาได้ ตัวชี้วัดที่ 4 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนถึงการบูรณาการทักษะในการทำงาน ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมเป็นกลุ่ม ซึ่งเป็นการฝึกการทำงานร่วมกัน นักเรียนได้เสนอความคิดเห็นของตนเอง ได้ช่วยกันทำงานให้เสร็จทันเวลา และได้นำเสนอผลงานของตนเอง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน คือกิจกรรมรู้รักภาษาไทย ที่เป็นกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนได้ช่วยกันคิดวางแผน ว่าสัปดาห์นี้ใครจะเป็นคนนำเสนอ ใครจะเป็นคนอ่าน ใครจะเป็นคนเขียน ซึ่งเป็นการฝึกการทำงานร่วมกันค่ะ
ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ได้รับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณค่ะ